สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำพวงกุญแจจากลูกปัดวงกลมกันนะคะทำให้เป็นรูปดาวแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีลูกปัดนะคะ วงกลมนะคะ ใช้อยู่จำนวน 40 เม็ดนะคะ เส้นเอ็นนะคะ ขนาดเบอร์ 45 นะคะ หรือเล็กกว่านี้เบอร์ 40 ก็ได้นะคะ พวงกุญแจ คีมจับพวงกุญแจ ส่วนเส้นเอ็นจะใช้เส้นเอ็นนะคะ ความยาวอยู่ 90 เซนนะคะ ตัดที่ความยาว 90 เซน แล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ จับเส้นเอ็นนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ ซ้ายและขวาแบบนี้ เริ่มร้อยฝั่งซ้ายก่อนนะคะ ฝั่งไหนก่อนก็ได้ตามความถนัดนะคะ ร้อยเข้าไป 3 เม็ดนะคะ 1 2 3 จัดให้อยู่กึ่งกลางนะคะ ต่อไปเป็นเม็ดที่ 4 นะคะ เม็ดที่ 4 นี้เราจะร้อยเข้าไปด้านซ้าย 1 สวนด้านขวาเข้าไปแบบนี้นะคะ สวนกลับนะคะ สวนผ่าน เสร็จแล้วก็จับปลายเส้นเอ็นนะคะ ให้ตรงแบบนี้ แล้วก็ลูดลงไป จะได้แบบนี้แล้วนะคะ 1 วง ทำเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปก็ใส่ซ้าย 1 เมตร ขวา 1 เมตร แบบนี้นะคะ เม็ดต่อไป เม็ดต่อไป ร้อยด้านซ้ายเข้ามา ด้านขวาสวน จับกึ่งกลาง ลูดลงไป นี่นะคะ ได้2 วงแล้ว แบบนี้ ทำเหมือนเดิมค่ะ ซ้าย 1 เม็ด ขวา 1 เม็ด เม็ดต่อไป สวน จับเส้นเอ็นให้อยู่กึ่งกลาง ลูดลงไป เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ 9 วงนะคะ ทำเรื่อยๆนะคะ ซ้าย1เม็ด ขวา1เม็ด เม็ดตรงกลาง สวนผ่าน เม็ด นี้สวนผ่าน จับให้อยู่กึ่งกลางรูดลงเหมือนเดิม เรามาดูนะคะทีนี้นะคะ ก็มานับว่าครบจำนวน9วงหรือยังนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ครบแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะร้อย เหมือนเดิม ซ้าย1เม็ด ขวาอีก1เม็ด ได้แบบนี้แล้วนะคะ เม็ดตัวกลางเราจะไม่ร้อยเหมือนเดิมแล้วเราก็จะเอามาสวนกับเม็ดแรกนะคะที่เราทำไว้ตั้งแต่แรกๆนะคะ สวน ด้านซ้ายเข้ามา ทำด้วยด้านขวา สวนผ่านเข้ามาค่ะ เหมือนเดิมจับกึ่งกลางแล้วก็ดึงค่ะ ได้แบบนี้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ วงกลมแบบนี้แล้ว พอได้แบบนี้เป็นเหมือนกำไลข้อมือเราแล้วแบบนี้แล้วต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำเป็นรูปดาวแล้วนะคะ ได้แบบนี้ก็ร้อยลูกปัดเหมือนเดิมค่ะ ฝั่งซ้าย1เม็ด ฝั่งขวา1เม็ด แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะเราจะเริ่มนับ เม็ดของลูกปัดเพื่อที่จะสวน ตัวเส้นเอ็น เข้าไปนะคะ เริ่มนับจากที่เรากำลังร้อยเส้นเอ็นอยู่นะคะ1 2 3นับไป3เม็ดนะคะ1 2 3นับไปนะคะ เราก็1 2 3ร้อยเส้นเอ็นนะ ซ้ายเข้ามา1เม็ด ไม่ใช่ซ้ายเข้ามา ขวาเข้ามา แล้วเราก็จับดึง เลยค่ะจับดึง จับดึง จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปทำเหมือนเดิมค่ะ ร้อยลูกปัดเข้า ซ้าย1เม็ด ขวา1เม็ด ได้แล้ว ทำเหมือนเดิมนะคะ นับจากจุดนี้1 2 3สวนผ่านที่ ลูกปัดเม็ดที่3 เอาด้านซ้ายเข้ามา สวนด้านขวาเข้ามานะคะสองด้านเหมือนเดิม แล้วก็ดึงค่ะ ดึง นี่สังเกตนะคะจะได้2แฉกแล้ว ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิมเรื่อยๆนะคะ ซ้าย1เม็ด ขวา1เม็ด เริ่มนับจากตรงนี้1 2 3เหมือนเดิมนะคะ สวนเข้าไป ด้านซ้ายด้านขวาสวนมาเหมือนเดิมแล้วก็จับดึง จับดึงนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะจะสังเกตว่า ได้ดาวนะคะจำนวน4แฉกแล้วนะคะ1 2 3 4ต่อไป ก็ร้อยจนลูกปัดหมดนะคะ ซ้าย1เม็ด ขวา1เม็ด แล้วก็มาสวนอยู่เม็ดที่3เหมือนเดิม1 2 3เหมือนเดิมนะคะ ส่วนด้านซ้าย ด้านขวา จับมัดแล้วดึงนะคะจับดึงนะคะ จะได้รูปดาวแบบนี้แล้วนะคะ พอได้รูปดาวแบบนี้ต่อไปก็จะเป็นการเก็บเส้นเอ็นนะคะ เส้นเอ็น เพื่อที่จะมัดเส้นเอ็นนะคะ เราก็จะร้อยผ่านขึ้นไปนะคะตรงเม็ดนี้นะคะ ผ่านขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆเลยค่ะ ตามช่องเลยค่ะเรื่อยๆค่ะ ปั๊บแบบนี้นะคะเส้นเอ็นก็จะอยู่ใกล้ๆกันแล้วนะคะติดกันแล้วนะคะเราก็ทำการมัดเลยค่ะ มัดยังไงก็ได้นะคะให้แน่นๆนะคะมัดสัก3รอบค่ะ1รอบแล้ว 2รอบ ดึงแน่นๆค่ะ 2รอบ รอบที่3แน่นๆเลยนะคะก็จะเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะร้อยลูกปัดขึ้นมาเพื่อจะเก็บ เส้นเอ็นนะคะ ร้อยฝั่งนี้ขึ้นมาข้างบนนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะร้อยขึ้นมาค่ะ ร้อยขึ้นมา ทำยังไงก็ได้ละค่ะให้เขาให้อยู่นะคะให้แน่นนะคะแล้วก็จะได้เก็บปลายเส้นเอ็นได้นั่นเองนะคะ ทำอีกรอบหนึ่งก็ได้ ขึ้นไป นะคะ ส่วนขึ้นไป ผ่านขึ้นไป ตรงเม็ดข้างบนแถวนี้นะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้เราก็ทำการตัดค่ะ ตัดเส้นเอ็น ทิ้งไป ตัด เส้นเอ็นที่เหลือทิ้งไปก็จะได้เป็นรูปดาวแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ตัวพวงกุญแจค่ะ พวงกุญแจก็นี่นะคะสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะง้างออกมา เราก็หาที่ใส่ตรงที่เราร้อยเส้นเอ็น ซ้ำเข้าไปแล้วค่ะ2รอบนะคะ หาที่ใส่เลย ของเข้าไป ปั๊บ ของได้ก็เสร็จนะคะ ก็ใส่ตัวพวงกุญแจเข้าไป ใช้ที่หนีบหนีบเลย ครีม ดึง นะคะ แล้วก็จะได้ตัวพวงกุญแจไว้ใช้แล้วนะคะก็จะเป็นรูปดาวน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองทำดูได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
You go wrong.
Time goes by and I can't control.